ครับผม รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ พันตำรวจเอกปรินาถ สุรินทร์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ครับ สื่อมวลชนพร้อมแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเพื่อจะติดตาม การดำเนินการนะครับโครงการของกระทรวงคมนาคมนะครับ ซึ่งรัฐบาลสร้างพื้นฐานเพื่อ อำนวยความสะดวกความปลอดภัย นะครับให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับซึ่งก็มี ปัญหามีการดำเนินการที่ต้องให้ทางกระทรวงคมนาคม ครับปัญหาตรงนี้โดยได้ดำเนินการ
กราบเรียนท่านศักดิ์สยาม ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง คมนาคม ท่านปลัดกระทรวง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในงานราชการและประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา การจัดการในพื้นที่ ในวันนี้ครับ ซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการตรวจราชการ ในวันนี้นะครับ จะขอให้ขึ้นไปด้วยนะครับ ในนามของจังหวัดชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผมขอขอบคุณท่านศักดิ์สยาม ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะทุกท่านนะครับ ที่ได้เป็นอย่างยิ่ง ว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะได้มีโอกาสต้อนรับ พระท่านรัฐมนตรีและทุกๆท่านในโอกาสต่อไปครับ ขอบคุณครับ
คุณภาพชีวิตที่ดี และการเดินทางที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยของประชาชน ถือเป็นเป้าหมายที่รัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยเร่งรัดการเปิดให้บริการโครงข่ายคมนาคมและขนส่ง ครอบคลุมทุกมิติ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่กระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างงาน สร้างรายได้ ตลอดจนพัฒนาคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน โครงการสำคัญเร่งด่วน มิติการพัฒนาทางถนน หนึ่ง การพัฒนาโครงข่ายทางหลวง โครงการทางหลวงที่อยู่ระหว่างดำเนินการจำนวน เก้า โครงการประกอบด้วย การก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางปะอิน นครราชสีมา ก่อสร้างทางขนาน เพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายทางหลวง เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยในการเดินทางและขนส่งสินค้า และในอนาคต กรมทางหลวงมีแผนที่จะพัฒนาทางหลวงในพื้นที่จังหวัดอยุธยาอีก สิบสอง โครงการ ทั้งการก่อสร้างทางหลวงแนวใหม่ ก่อสร้างทางขนาน และปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายทางหลวง สอง การพัฒนาโครงข่ายทางหลวงชนบท ประกอบด้วย งานก่อสร้างทางและสะพาน ห้า และทลสามสี่ ด้านใต้ ช่วงทลสามสี่ ถึงทลสามห้า ด้านตะวันตก ช่วงทลสามห้า ถึงนครปฐมและสุพรรณบุรี เปิดให้บริการปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิติการพัฒนาทางน้ำ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีแหล่งน้ำที่สำคัญหลายสาย ได้แก่ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรี จึงมีโครงการพัฒนาทางน้ำที่สำคัญ เช่น โครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเดินเรือในแม่น้ำป่าสัก ระยะที่สอง ตอนที่หนึ่ง ตอนที่สอง และตอนที่สาม โครงการกำจัดผักตบชวาและวัชพืช มุ่งมั่นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง เพื่อยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของไทย กระทรวงคมนาคม ภายใต้การกำกับของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมสนองตอบนโยบาย โดยยึดหลักการดำเนินการตามกฎหมาย ระเบียบ มติคณะรัฐมนตรี และปูน ราชบูรณะ รถไฟฟ้าสายสีแดง ช่วงตลิ่งชัน ศาลายา และช่วงรังสิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ดำเนินโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่สอง โดยเร่งรัดช่วงขอนแก่น หนองคาย ดำเนินการรถไฟความเร็วสูง ช่วงโคราช หนองคาย และสถานีเปลี่ยนถ่ายตู้สินค้าทางรถไฟที่นาทา เพื่อเชื่อมต่อรถไฟจีนลาว และขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่รองรับการเดินทางของประชาชน เปิดให้บริการเรือโรโร เส้นทางสัตหีบ เกาะสมุย เร่งรัดการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบัง ระยะที่สาม เพื่อส่งเสริมระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก โดยสามารถรองรับตู้สินค้าได้ สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ล้าน ที อี ยู
ทั้งมีต้นทุนต่ำที่สุด หากเปรียบเทียบกับการขนส่งประเภทอื่น จากการศึกษาพบว่าพื้นที่โครงการช่วงที่ หนึ่ง จากจุดบรรจบแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสัก ถึงเขื่อนพระรามหก มีระยะทางประมาณ ห้าสิบสอง กิโลเมตร มีความเหมาะสมในการพัฒนาการเดินเรือขนส่งสินค้า ตามผลการศึกษาออกแบบ แบ่งระยะในการพัฒนาระยะแรก ช่วงกิโลเมตรที่ ศูนย์ถึงยี่สิบสาม ที่มีการขนส่งสินค้าหนาแน่น โดยจะทำการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง ก่อนการขุดลอกขยายหน้าตัดร่องน้ำ ให้รองรับเรือขนาด สองพันห้าร้อย ตัน หรือเรือกินน้ำลึกไม่เกินทางเรือเดิน ในแม่น้ำป่าสัก เพื่อให้เรือขนาด สองพันห้าร้อย ตัน สามารถเดินเรือได้สะดวก โดยเรือลากจูงสี่ลำ ขนส่งได้ หนึ่งหมื่น ตัน เทียบเท่ารถบรรทุก สี่ร้อย คัน ซึ่งจะช่วยประหยัดค่าขนส่ง เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งด้วย ซึ่ง
งานเนี่ยเราจะคิดเฉพาะ จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเนี่ยคง คงอาจจะไม่เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เราต้องคิดเห็นว่า เนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นนโยบายรัฐบาลที่กระทรวงคมนาคมเนี่ย กำลังดำเนินการต้องการที่
งานทั้งสิ้น สาม แผนงานวงเงิน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้าน สำนักบริหารบำรุงทาง สิบสี่ แผนงานนะครับ สองร้อยหกสิบหก ล้าน สำนักอำนวยความปลอดภัย สิบ แผนงาน หนึ่งร้อย เป็นการกู้ให้ใช้ได้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือเส้นทางหลวงหมายเลขสามสี่ห้าสี่เนี่ยหน้าโคกเสนานะครับ จะมีถนนที่ยังถูกน้ำท่วมอยู่ประมาณหกกิโลเมตรเศษนะครับ วงเงินก็ถ้าจะต้องยกระดับขึ้นก็วงเงินที่ต้องใช้หกสิบเจ็ดและหกสิบแปดครับ ขอบพระคุณครับ
ผลกระทบก็จะไม่มากอย่างที่กังวลกัน หลังจากที่ได้ข้อสรุปแล้วก็จะเดินหน้าต่อครับท่านรัฐมนตรีครับ
ให้ชัดเจนไม่งั้นเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ถูกบิดเบือนแล้วก็จะเสียโอกาส ของ ของประชาชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเสียโอกาสทั้งประเทศด้วยนะผมว่านะครับเพราะว่า ไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่มีไม่ได้ก่อสร้างเนี่ยก็โครงการก็เดินไม่ได้ นะครับ
ระยะที่สองตอนที่หนึ่งซึ่งขณะนี้ก็มีผลการดำเนินงานที่เป็นที่น่าพอใจนะครับก็อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่ในเขตเมืองนะครับตอนที่สองเนี่ยก็อยู่ระหว่างการดำเนินการเชื่อมต่อจากทางจากระยะที่หนึ่งไปประมาณสองกิโลเมตรนะครับขณะนี้ของการแก้ไขปัญหานะครับส่วนตอนที่สามจะทำอีกประมาณสี่กิโลเมตรครับ ระยะระยะทางสี่กิโลเมตรนี้จะจะทำให้สามารถเชื่อมต่อไปถึง
ห้าร้อยสิบห้าล้าน ตอนนี้ทำไมผลการดำเนินงานมันแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับเรียนครับนายครับตอนนี้ในช่วงที่ทำงานว่าการออกแบบเนี่ยช่วงนี้ไม่เหมือนกับช่วงอื่นเป็นช่วงที่มีการออกลักษณะการคือใช้เป็นเขื่อนเป็นเขื่อนเหล็กครับเครื่องช่วงอื่นเนี่ยเป็นเขื่อนคอนกรีตหมดช่วงนี้เป็นเขื่อนเหล็กนะครับเราเมื่อ
ได้ได้มาแล้วเนี่ยการมาอ้างว่าอะไรนะราคาขึ้นไม่ได้ขึ้นตอนนี้มันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาเหล็กเพิ่งไปขึ้นเอาเมื่อน่าจะเมื่อปีที่แล้วละมั้ง นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยผมว่ามันจะมีผลต่อกรมเจ้าท่าเองเวลาที่ไปของงบประมาณเนี่ยเขาจะไม่ให้นะต่อไปเนี่ย พอเอามาแล้วเนี่ย นะครับก็ทำไม่ได้ คือ ดูระเบียบกฎหมายให้ดีนะครับ คือคือทำอะไรเนี่ยผมบอกตลอดเวลาว่าให้ยึดระเบียบกฎหมาย นะครับอย่าไปทำโดยที่คิดว่า เอ่อเดี๋ยวก็ผ่านไปเดี๋ยวก็ลืม วันนี้สังคมไม่ใช่อย่างนั้นนะ นะครับไปแก้ไขนะ เออ
คือเรื่องเหล็กก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะแต่มันมีเรื่องคือเรื่องสำคัญนั่นคือในพื้นที่ที่กำลังก่อสร้างเนี่ย คือผู้นำชุมชนเนี่ยเขาไม่อยากให้สร้างในเรื่องของโครงสร้างเหล็ก แล้วก็มีการประท้วงแล้วก็ให้เราดำเนินการแก้ไขรูปแบบให้เป็นลักษณะเป็นโครงสร้างที่ผสมผสานกับเป็นคอนกรีตด้วยครับ
สร้างสถานีขนส่งผู้โดยสารที่อยุธยานะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้รับการจัดสรร แล้วก็ล่าสุด
กระทรวงคมนาคมนะฮะท่านผู้บริหารระดับสูง ของกระทรวงคมนาคมนะฮะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสสคลัง นะครับ คือ ตามกฤษฎีกา
ปูน ราชบูรณะ รถไฟฟ้าสายสีแดง ช่วงตลิ่งชัน ศาลายา และช่วงรังสิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ดำเนินโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่สอง โดยเร่งรัดช่วงขอนแก่น หนองคาย ดำเนินการรถไฟความเร็วสูง ช่วงโคราช หนองคาย และสถานีเปลี่ยนถ่ายตู้สินค้าทางรถไฟที่นาทา เพื่อเชื่อมต่อรถไฟจีนลาว และขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่รอบสถานี หรือ ที โอ ดี การพัฒนาทางน้ำที่สำคัญ เช่น การพัฒนาระบบคมนาคมทางน้ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลักดันเรือโดยสารสาธารณะ พลังงานไฟฟ้า พัฒนาท่าเรือโดยสารในแม่น้ำเจ้าพระยา รองรับการเดินทางของประชาชน เปิดให้บริการเรือโรโร เส้นทางสัตหีบ เกาะสมุย เร่งรัดการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบัง ระยะที่ สาม เพื่อส่งเสริมระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก โดยสามารถรองรับตู้สินค้าได้ สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ล้าน ที อี ยู
ทั้งมีต้นทุนต่ำที่สุด หากเปรียบเทียบกับการขนส่งประเภทอื่น จากการศึกษาพบว่าพื้นที่โครงการช่วงที่ หนึ่ง จากจุดบรรจบแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสัก ถึงเขื่อนพระราม หก มีระยะทางประมาณ ห้าสิบสอง กิโลเมตร มีความเหมาะสมในการพัฒนาการเดินเรือขนส่งสินค้า ตามผลการศึกษาออกแบบ แบ่งระยะในการพัฒนาระยะแรก ช่วงกิโลเมตรที่ ศูนย์ถึงยี่สิบสาม ที่มีการขนส่งสินค้าหนาแน่น โดยจะทำการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง ก่อนการขุดลอกขยายหน้าตัดร่องน้ำ ให้รองรับเรือขนาด สองพันห้าร้อย ตัน หรือเรือกินน้ำลึกไม่เกิน ห้า เมตร ผ่านได้ตลอดลำน้ำ ซึ่งจากการศึกษาจะนำระบบควบคุมการจราจรทางน้ำ การติดเครื่องหมายการจราจรทางน้ำ เช่น ป้ายบอกหลักกิโลเมตรทางน้ำ ป้ายบอกประเภทการเดินเรือ กำหนดจุดจอดเรือ รอดีดเรือ และจัดทำหมายสี แสดงความสูงของช่องลอดใต้สะพาน ระดับน้ำต่างๆ เพื่อให้การใช้ร่องน้ำทางเรือเดิน มีความเป็นระเบียบ เกิดความสะดวก และปลอดภัย การดำเนินการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง และการขุดลอกของกรมเจ้าท่า ตามแผนพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพทางเรือเดิน ในแม่น้ำป่าสัก เพื่อให้เรือขนาด สองพันห้าร้อย ตัน สามารถเดินเรือได้สะดวก โดยเรือลากจูงสี่ลำ ขนส่งได้ หนึ่งหมื่น ตัน เทียบเท่ารถบรรทุก สี่ร้อย คัน ซึ่งจะช่วยประหยัดค่าขนส่ง เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งด้วย ซึ่ง
งานเนี่ยเราจะคิดเฉพาะ จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเนี่ยคง คงอาจจะไม่เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเราต้องคิดเห็นว่า เนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นนโยบายรัฐบาลที่กระทรวงคมนาคมเนี่ย กำลังดำเนินการต้องการที่
งานทั้งสิ้น สาม แผนงานวงเงิน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้าน สำนักบริหารบำรุงทาง สิบสี่ แผนงานนะครับ สองร้อยหกสิบหก ล้าน สำนักอำนวยความปลอดภัย สิบ แผนงาน หนึ่งร้อย เป็นการกู้ให้ใช้ได้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือเส้นทางหลวงเลขสามสี่ห้าสี่เนี่ยหน้าโคกเสนานะครับ จะมีถนนที่ยังถูกน้ำท่วมอยู่ประมาณ หก กิโลเมตรเศษนะครับ วงเงินก็ถ้าจะต้องยกระดับขึ้นก็วงเงินที่ต้องใช้ หกสิบเจ็ด และ หกสิบแปด ครับ ขอบพระคุณครับ
ผลกระทบก็จะไม่มากอย่างที่กังวลกัน หลังจากที่ได้ข้อสรุปแล้วก็จะเดินหน้าต่อครับท่านรัฐมนตรีครับ
ให้ชัดเจนไม่งั้นเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ถูกบิดเบือนแล้วก็จะเสียโอกาส ของ ของประชาชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเสียโอกาสทั้งประเทศด้วยนะผมว่านะครับ เพราะว่า ไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่มีไม่ได้ก่อสร้างเนี่ยก็โครงการก็เดินไม่ได้ นะครับ
ระยะที่สองตอนที่หนึ่งซึ่งขณะนี้ก็มีผลการดำเนินงานที่เป็นที่น่าพอใจนะครับก็อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่ในเขตเมืองนะครับตอนที่สองเนี่ยก็อยู่ระหว่างการดำเนินการเชื่อมต่อจากทางจากระยะที่หนึ่งไปประมาณสองกิโลเมตรนะครับขณะนี้ของการแก้ไขปัญหานะครับส่วนตอนที่สามจะทำอีกประมาณสี่กิโลเมตรครับ ระยะระยะทางสี่กิโลเมตรนี้จะจะทำให้สามารถเชื่อมต่อไปถึง
ห้าร้อยสิบห้าล้าน ตอนนี้ทำไมผลการดำเนินงานมันแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับเรียนครับนายครับตอนนี้ในช่วงที่ทำงานว่าการออกแบบเนี่ยช่วงนี้ไม่เหมือนกับช่วงอื่นเป็นช่วงที่มีการออกลักษณะการคือใช้เป็นเขื่อนเป็นเขื่อนเหล็กครับเครื่องช่วงอื่นเนี่ยเป็นเขื่อนคอนกรีต ช่วงนี้เป็นเขื่อนเหล็กนะครับเราเมื่อ
ได้ได้มาแล้วเนี่ยการมาอ้างว่าอะไรนะราคาขึ้นไม่ได้ขึ้นตอนนี้มันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาเหล็กเพิ่งมาขึ้นเอาเมื่อน่าจะเมื่อปีที่แล้วหรือมั้ง นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยผมว่ามันจะมีผลต่อกรมเจ้าท่าเองเวลาที่ไปของงบประมาณเนี่ยเขาจะไม่ให้นะต่อไปเนี่ย พอเอามาแล้วเนี่ย นะครับก็ทำไม่ได้ คือ ดูระเบียบกฎหมายให้ดีนะครับ คือคือทำอะไรเนี่ยผมบอกตลอดเวลาว่าให้ยึดระเบียบกฎหมาย นะครับอย่าไปทำโดยที่คิดว่า เอ่อเดี๋ยวก็ผ่านไปเดี๋ยวก็ลืม วันนี้สังคมไม่ใช่อย่างนั้น นะครับไปแก้ไขนะ เออ
คือเรื่องเหล็กก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะแต่มันมีเรื่องคือเรื่องสำคัญก็คือในพื้นที่ที่กำลังก่อสร้างเนี่ย คือผู้นำชุมชนเนี่ยเขาไม่อยากให้สร้างในเรื่องของโครงสร้างเหล็ก แล้วก็มีการประท้วงแล้วก็ให้เราดำเนินการแก้ไขรูปแบบให้เป็นลักษณะเป็นโครงสร้างที่ผสมผสานกับเป็นคอนกรีตด้วยครับ
สร้างสถานีขนส่งผู้โดยสารที่อยุธยานะครับ แต่มันก็ไม่ได้รับการจัดสรร แล้วก็ล่าสุด
กระทรวงคมนาคมนะฮะท่านผู้บริหารระดับสูง ของกระทรวงคมนาคมนะฮะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสสคลัง นะครับ คือ ทางกฤษฎีกาหรือทางสำนักงบที่แจ้งว่ามันเป็นน่าจะเป็นภารกิจของ ท้องถิ่นหรืออบจนะฮะ แต่ อันนี้สถานีขนส่งเนี่ย มันเป็นการอำนวยความสะดวกของประชาชนในพื้นที่นะครับซึ่ง
เข้าไปคุยอย่างจริงจังกับอบจไหมครับ
อืม
ประเด็นนี้ก่อนนะครับประเด็นว่าการเข้าไปคุยแต่ผมเชื่อว่าอะไรที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของอบจเนี่ย
อ่า อืม อืม
ส่วนใหญ่แล้วแล้วแล้วคุยอย่างจริงจัง นะครับในเรื่องต่างๆผมว่าเกิดได้ครับแต่เท่าที่ผมเองไม่ได้เป็นแต่เท่าที่เคยสัมผัสกับท้องถิ่นด้วย
อืม
ไม่ได้ยินเรื่องนี้เลยนะครับ
อ่า
ไม่ไม่ทราบว่าเคยเคยคุยกันทางการไหมตั้งแต่ตั้งแต่ว่า ไม่สามารถที่จะจัดสรรงบประมาณได้ตั้งแต่สมัยท่านอดีตผู้ว่าราชการสุทินนะครับ ตอนตอนนั้นน่ะเข้าใจว่าขนขสจะเป็นคนจัดตั้งงบประมาณถูกต้องไหมฮะ แล้วพอกฤษฎีกาแล้วการกระจายอำนาจของคณะกรรมการกระจายอำนาจมอบให้ท้องถิ่น ผมเชื่อว่าหลังจากนั้นยังไม่มีการประสานต่ออย่างจริงจังมั้งครับ ถ้ามีอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ผมเชื่อผมเชื่อพอดู
ได้ สิ่งเหล่านี้นะครับว่าศักยภาพเนี่ยการ shift mode ต่างๆ จึงมีศักยภาพอยากจะให้ เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของสถานีขนส่งนะฮะที่ทาง